ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผมตอนนี้ FC กำลังอยู่กับช่องบูมน้อยแฟมิลี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับพี่น้องครับผม ตอนนี้นะครับโอ้โห หลังจากลงไลฟ์เสร็จนะครับผมนี่คือห้องไลฟ์สดของเรานะครับหลังจากลงไลฟ์เสร็จนะครับก็
มันทำเพลงเยอะ
เราก็จะกินข้าวกันนะครับอันนี้เห็ดเนาะเห็ดจากอันแม่ของน้องอิ๋วนะครับเอามาให้นะครับผมน้องอิ๋วนะครับ
มี
แอดมิน
ปลาถอนด้วย
มีของป้าถอนด้วยนะครับโฮมใส่กันเลย ขอบพระคุณของฝากจากป้าถอนนะครับของฝากจากแม่น้องอิ๋วเนาะนะครับนี่แกงเห็ดนะครับผม โอ้โห มีส้มตำด้วยนะครับผม
เลิศ
มีขนมจีนด้วยนะครับผมโอ้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวซื้อมาโลนึงเลย
ข้าวเหนียวโลนึงซื้อเจียวซื้อร้านไหนนี่
ร้านไก่ย่างวิเชียร
ไก่ย่างวิเชียรนะครับกินเลยกินเลย
ข้างโรงเรียนเริง
นะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลย จอยมาไม่จอยจอยเห็นยัง
จิ้มเลยส้มตำ
จอยทำอะไรจอย จอยไปใส่ปะ นี่นะครับ FC โอเค เดี๋ยวผมน้อยก็จาน กินข้าวกันก่อนนะครับผม มากินน้ำข้าวน้ำกันนะครับพี่น้องครับผมมากินข้าวน้ำกันครับสวัสดีครับ